And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะฮะ วันนี้เป็น นานจังวะ เอาละฮะ ก็ เป็นกิจกรรมโปรโมท channel นะฮะผม เพียบเลย ขอไม่เข้าไปดูแล้วกัน วันนี้จะมาโปรโมท channel ให้กับ คนคนหนึ่ง รถแม่งเดินผ่าน อันนะฮะคนที่จะมาโปรโมทให้ เราแก่วันนี้ กติกาเลยก็คือกด sub คอมเมนต์ใต้คลิป นั่นแหละ นี่ ลงคลิปต่อเนื่องเลย นี่ครับ คุณ Jed DK นะฮะ ก็เมื่อกี้กดไลค์ไปให้แล้วมันไลค์ศูนย์ได้ไงวะเนี่ย ติดตาม2คนนะฮะ ก็ คลิปเขาใช้ได้เลยเท่เท่เท่ บายอัน อะไรวะพอลวอลเกอร์ เหมือนในพี่เจมส์สกิทวีนะฮะ เกือบได้ไปเยี่ยมพอลวอลเกอร์ เอาแล้วทำไมเน็ตกูกากเงี้ยเนี่ย ดูอันใหม่ดีกว่า แสงอุตสานะฮะ อันนี้ก็เคยทำแล้ว โอบิโตะนะฮะ สมาชิกแสงอุษา ไลท์ เพลงนี้ผมจะมีนะ เชเด้ยัง เสียดายคนติดตามแค่นี้นะฮะ เสียดายมากเลย เอาละก็จบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ channel ดีกว่า